สวัสดีค่ะ และสำหรับวันนี้แม่อ้อมมีนิยาย มาเสนอให้ทุกคนได้ฟังในชื่อเรื่องว่า ดอกเบี้ยสวาทมัดใจมาเฟีย <laughs> เธอนี่กล้าดีแท้ ผิดกับวิสัยผู้หญิงที่ฉันเคยเจอโดยทั่วไป เอางี้ไหมล่ะ งั้นเธอก็มาอยู่กับฉัน จนกว่าเธอจะขายบ้านหลังนั้นได้ ฉันจะถือว่าช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกัน เป็นดอกเบี้ย แล้วฉันจะลดหนี้ให้เธอด้วยนะ ตามวันเวลาที่เธอมาอยู่ที่นี่ บ้าเหรอ ทำไมฉันจะต้องมาอยู่กับคุณด้วย <laughs> ก็เพราะว่าฉันไม่ไว้ใจที่จะให้เธอไปอยู่ข้างนอกนะสิ ถ้าเธอกับพี่ชายหนีไปฉันจะทำยังไงล่ะ ถ้าหากเธออยากจะช่วยเหลือพี่ชายของเธอจริงๆ เธอก็ต้องมาอยู่ที่นี่เท่านั้น ฉันไม่อนุญาตให้เธอไปอยู่ที่อื่น แต่แต่ว่า ถ้าถ้าฉันมาอยู่ที่นี่ ฉันจะมาอยู่ที่นี่ทำอะไร ก็มาอยู่เป็นผู้หญิงขัดดอกให้ฉันนะสิ นี่จะบอกให้นะ ฉันไม่เคยเสนอเรื่องแบบนี้ให้กับใครมาก่อน ถ้าหากเธอไม่มาในวันพรุ่งนี้ ฉันจะถือว่าเธอไม่ยอมรับคำของฉัน แล้วฉันจะบอกให้นะ เงินนั่นฉันก็ไม่เอา บ้านหลังนั้นฉันก็ไม่ต้องการ สิ่งที่ฉันอยากได้จริงๆ ก็คือชีวิตพี่ชายของเธอ อิสระเลวนั่นมันต้องได้รับโทษ อย่าทำแบบนั้นนะ ทำไมห่วงพี่ชายขึ้นมาหรือยังไง เธอห่วงจริงเหรอ ถ้าห่วงจริง ทำไมแค่มาอยู่สามเดือนเธอถึงมาไม่ได้ล่ะ ฉัน ฉัน เธอมองหน้าเขายังเครียนโกรธเคืองนัก ถ้อยคำที่เขาเสนอออกมา มันช่างเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของเธอยิ่ง รสาที่กำลังจ้องมองใบหน้าของนายอาเคมราชด้วยความโกรธเคืองนั้น สมองของเธอก็ไพร่ไปนึกถึง วันสุดท้ายที่มารดาของเธอยังคงมีลมหายใจอยู่ มือเหี่ยวเหี่ยวนั้นจับไปที่มือของรสา รสา แม่รู้ว่าพี่ของแกน่ะเป็นคนไม่ได้ความ ไม่ได้เก่ง ไม่ได้ฉลาดเหมือนอย่างแก แต่แกรู้อะไรไหม ยังไงเขาก็เป็นพี่ของแกนะลูก มีอะไรก็ขอให้ช่วยเหลือพี่เขาละ แม่น่ะช่วยได้เพียงเท่านี้เอง มีอะไรแกก็ต้องช่วยเหลือพี่นะลูก พี่น้องกัน อย่าปล่อยให้พี่ของแกต้องลำบากละลูกนะ คำพูดนั้นของผู้เป็นมารดา เธอจำได้ดี ผู้เป็นมารดานั้นไม่เคยสั่งเสียให้พี่ชายต้องดูแลเธอ มีแต่สั่งเสียให้เธอต้องดูแล หญิงสาวที่แสนเสียใจนัก จากความรักที่มารดามีให้ธันวามาโดยตลอดนั้น ทำให้เธอตัดสินใจไม่ยอมรับมรดกส่วนนั้น มรดกที่สมควรจะเป็นของเธอ เธอเลือกเอาแต่บ้านหลังนี้ และให้เงินสดกับพี่ชายไปทั้งหมด เธอไม่นึกเลยว่าธันวาจะตัดสินใจโง่ๆด้วยการไปลงทุนทำบริษัท ในสภาวะเศรษฐกิจที่แสนย่ำแย่แบบนั้น มิหนำซ้ำยังไปหลอกลวงเอาเงินของมาเฟียใหญ่อย่างนายอักมาด้วย จำเอาไว้ล่ะ ฉันจะให้เวลาเธอจนถึงวันพรุ่งนี้เท่านั้น ถ้าหากเธอไม่มา ฉันก็จะถือว่าเธอไม่ได้อยากจะช่วย มันจริงๆ และถ้าหากว่าไม่มีใครค้ำประกันให้มัน เธอน่าจะรู้นะว่าพี่ชายของเธอจะเป็นยังไง หญิงสาวลุกขึ้นยืน พร้อมกับสะบัดหน้าเดินออกมาจากบ้านหลังนั้น อักเหมราชจ้องมองแผ่นหลังบอบบางนั้นพร้อมกับยิ้มออกมา นาย นี่นาย เจ้าตัวเธอมาจริงๆอย่างนั้นเหรอครับ เสียงนั่นของนายสุชาติทำให้อักหันไปมอง แล้วแกว่าไงวะ ฉันว่าสวยดีออก อักยิ้ม สุชาติได้แต่ส่ายหน้า แต่มันจะคุ้มหรือครับนาย กับเงินสิบล้าน ผมว่าไอ้ธันวาคงไม่มีปัญญามาคืนนายหรอก และสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ พวกมันจะขายบ้านได้ยังไงล่ะครับ นั่นมันไม่ใช่เรื่องของแกเว้ย เรื่องของแกตอนนี้ คือเรามาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เธอจะมาหรือเปล่า และอย่าลืมให้คนตามติดไอ้ธันวาไว้ล่ะ เผื่อว่ามันคิดหนี ครับนาย สุชาติรับคำ ก่อนที่เขาจะเดินออกไปจากห้องนั้นใส่อยู่ รสาเดินทางมาจนถึงที่พักของพี่ชาย เธอต้องถอนหายใจออกมา สภาพห้องเช่าเท่ารูหนูแบบนี้ พี่ชายของเธออยู่ไปได้ยังไงกัน นับตั้งแต่ธุรกิจล้มละลาย แล้วธันวาก็ต้องหนีจากลูกน้องของกลุ่มมาเฟียนายอัก ทำให้เขาตัดสินใจเปลี่ยนที่อยู่ไปเรื่อยๆ ชายหนุ่มที่มีสภาพอยู่อย่างน่าเวทนานั้น สภาพของเขาราวกับสุนัขบาดเจ็บ ทำให้หญิงสาวแสนจะรู้สึกเวทนานัก สามเดือน รักษาจะไปอยู่กับเขาสามเดือน คำพูดนั้นทำให้ผู้เป็นพี่ชายเงยหน้ามองเธออีกครั้ง รัศา นี่น้องจะช่วยพี่จริงๆนะเหรอ เขาเอื้อมมือมาจับมือเธอไว้อย่างยินดี แค่ครั้งนี้เท่านั้นนะพี่ทัน ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว นับจากนี้ถ้าหากพี่ไปทำอะไรแบบนั้นอีก รัศาก็จะไม่เกี่ยวข้องกับพี่อีกแล้ว โธ่ พี่ แค่นี้พี่ก็ดีใจแล้ว รัศา พี่ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจริงๆนะ ธันวาจับมือน้องสาวแล้วก็มองหน้าเธออย่างแสนปลื้มปริ่ม เขาไม่ได้ถามเธอเลยแม้สักคำ ว่านายอักนั้นอยากได้เธอไปทำอะไร หญิงสาวได้แต่น้ำตาตกในกับเรื่องนี้ เธอมองหน้าพี่ชาย ใจหนึ่งก็รัก ใจหนึ่งก็เกลียด เธอเกลียดความผูกพันที่มีต่อผู้เป็นพี่ชายนัก พี่ชายที่แสนไม่ได้เรื่อง คนที่นำความเดือดร้อนมาให้เธอเสมอ ครั้งนี้เธอจะทำตามคำสั่งของผู้เป็นมารดาเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าหากเขายังทำให้ชีวิตของตนเองตกอับอีก จะไม่มีการช่วยเหลือครั้งต่อไปจากเธออีกแล้ว นาย นายครับ นางนั่นมันมาจริงๆ สุชาติที่วิ่งเข้ามาภายในห้องพักของอัก ทำให้อักเงยหน้าขึ้นจากกองเอกสาร เขาปลายตาไปมองผ่านกระจก เห็นหญิงสาวที่เดินเข้ามาภายในบ้านหลังใหญ่ของเขา ชายหนุ่มเผยรอยยิ้มออกมา <laughs> ใจกล้าจริงๆด้วย หญิงสาวที่ถูกเชื้อเชิญให้เข้ามาภายในห้องทำงานนั้น เธอยืนอยู่ต่อหน้าเขา คุณจะให้ฉันมาทำอะไรที่นี่ เสียงของเธอที่ถามออกมายังไม่พอใจ ชายหนุ่มจ้องมองกระเป๋าเสื้อผ้าที่เธอถือมาด้วย เธอมาอยู่ที่นี่ในฐานะอะไรอย่างนั้นเหรอ <laughs> ฉันก็บอกเธอแล้วตั้งแต่แรก ฉันก็อยากให้เธอมาเป็นนางบำเรอให้ฉันยังไง เธอต้องมาเป็นนางบำเรอเพื่อคอยปลดหนี้ให้ฉันนะสิ เธอคิดเหรอว่างานอย่างอื่นมันจะพอกับค่าดอกเบี้ยที่เธอต้องเสียให้ฉัน น้ำเสียงกร้าวของเขาพร้อมกับมือแกร่งของอัดที่จับมือเธอแล้วดึงกึ่งล่างขึ้นมายังบนห้องนอนสุดหรูของเขานั้นทำให้หญิงสาวพยายามแข่งขืน เหล่านักมวยทั้งหลายที่กำลังเดินมาเมียงมองจ้องมองภาพนั้นพร้อมทั้งกระยิมยิ้มย่องอย่างยินดี เมื่อเห็นนายของเขาที่เคยแข็งกร้าวมาโดยตลอด เขามักปฏิเสธผู้หญิงที่เข้ามาในชีวิตเสมอ วันนี้เขากลับพาหญิงสาวผู้นี้เข้ามาถึงภายในบ้าน มันทำให้เหล่าสมุนทั้งหลายต่างมองกันอย่างตื่นเต้นไปด้วย เสียงกลุ่มลูกน้องมาเฟียทั้งหลายเหล่านั้นต่างผิวปากกันเกลียวกราวทำให้เธอหันมองใบหน้าของอักอย่างแบ่งรับแบ่งสู้ เมื่อเขาพาเธอขึ้นมาจนถึงห้องนอน ก่อนจะชี้มือไปยังตู้เสื้อผ้า เอาเสื้อผ้าของเธอไปเก็บ แล้วต่อไปก็แต่งตัวให้มันสวยๆ ทำตัวให้มันน่ารักน่ารัก ทำให้ช่วงเวลาที่อยู่ขัดดอกให้ฉันมันคุ้มค่าหน่อยนะ เขาพูดพร้อมกับรอยยิ้มที่แสนน่ารังเกียจนั้น ก่อนที่ชายหนุ่มจะเดินออกไปจากห้อง ทิ้งให้หญิงสาวอยู่ในห้องนั้นเพียงลำพัง เธอมองสภาพห้องนอนที่แสนใหญ่โตของเขา รสายอมรับเลยว่ามันน่าอยู่มาก แต่แค่เพียงคิดว่าไม่รู้ว่าจะมีผู้หญิงสักกี่คนกันแล้วที่ต้องมาสังเวยความสาวที่นี่ เธอก็รู้สึกแสนจะเศร้าใจนัก หญิงสาวเดินมานั่งตรงเก้าอี้ปลายเตียงนอนนั้น หัวใจของเธอรู้สึกเบาโวงก่อนที่หยาดน้ำตาจะค่อยๆซึมออกมาอีกครั้ง พี่ธันวา พี่ชายที่แสนไม่ได้เรื่องของเธอ ครั้งนี้เธอจะยอมรับการกระทำครั้งนี้ของเธอ มันจะเป็นการทำเพื่อเขาครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆ นับตั้งแต่นี้ไป หากเธอหลุดออกไปจากที่นี่ได้ เธอจะขอทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวเอง และจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับผู้เป็นพี่ชายของเธออีกเลย ในที่สุดค่ำคืนแห่งความตื่นเต้นก็มาถึง รสาเดินเข้ามาในห้องอย่างร้อนใจ เธอไม่อาจคาดเดาได้เลยว่าเขาจะโหดร้ายกับเธอแค่ไหน เมื่อแม่บ้านนำอาหารมาส่งให้เธอถึงในห้อง ก่อนที่หญิงสาวจะทานไปแค่นิดเดียวด้วยความกังวล สุดท้ายเสียงประตูนั้นก็ถูกเปิดดังกริก หญิงสาวจึงกระโดดไปยืนด้านหลังของโซฟาตัวใหญ่ อักเดินเข้ามาภายในห้อง ท่าทางของเขาเหนื่อยจากการซ้อมมวย และการไปดูลูกน้องที่โรงยิมฝึกซ้อมกัน สายตาของเขากวาดมองเธอ ไปยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ เสียงแข็งๆของเขาทำให้เธอเริ่มตัวสั่น ก็ ก็ ฉัน ฉันมาดูภาพนี้ค่ะ เธอชี้ไปที่ด้านหลัง ทั้งทั้งที่ตรงนั้นก็มีภาพที่แขวนอยู่ แค่ภาพเดียวเท่านั้น ชายหนุ่มจึงเดินไปหยิบผ้าขนหนู และมองเธอยังไม่ใส่ใจ มาถูหลังให้ฉันหน่อยสิ ฉันเมื่อยอยากได้คนนวด คำพูดนั้นทำให้เธอแทบจะสำลักสิ่งที่เธอทานอยู่ คุณ คุณว่าไงนะ ฉันบอกให้มาถูหลังให้ฉันหน่อย หูแตกหรือยังไง แต่ แต่ฉันยังทานข้าวอยู่เลยนี่ค่ะ แม่บ้านเอามาส่งให้ตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ ควรจะอิ่มได้แล้ว เอาอาหารพวกนั้นไปเก็บไว้ด้านนอกของห้อง แล้วมาถูหลังให้ฉัน เดี๋ยวนี้ด้วย คำพูดนั้นของเขาทำให้หญิงสาวถึงกับอึ้งไป สุดท้าย เธอจึงจำยอมทำตามคำสั่งนั้น ยังไม่พอใจนัก หืม ใจร้าย เธอพยายามเอาจานชามโหลนั้นไปเก็บอย่างแสนเชื่องช้า จนกระทั่งชายหนุ่มที่กำลังนุ่งผ้าขนหนูผืนเดียว เดินออกมาจากห้องอีกครั้ง ใจฉันต้องไปอุ้มเธอเข้ามาหรือยังไง เสียงนั่นทำให้หญิงสาวถึงกับอึ้งไป เธอสะดุ้งสุดตัวทีเดียว หญิงสาวรีบเดินตรงเข้ามาภายในห้องน้ำ ชายหนุ่มปลดเปลื้อง ผ้าขนหนูผืนเดียวของเขาออก เผยเห็นส่วนล่างของเขาทันที หญิงสาวรีบหันหลังให้อย่างตกใจ ว้าย นี่นายทำอะไรน่ะ ก็คนจะอาบน้ำ ใจลงไปทั้งผ้าขนหนูหรือยังไง เขาพูดจบก็ทิ้งตัวลงนอนแช่ในอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ ก่อนที่หญิงสาวจะค่อยๆหันมา หึง จะจะต้องให้ทำอะไรอีก ก็มานี่สิ เสียงเรียกของเขาทำให้เธอค่อยๆเดินมาหา หัวใจของเธอยามนี้เต้นแรง ราวกับว่ามันจะออกมาเต้นอยู่นอกอกทีเดียว หญิงสาวค่อยๆนั่งคุกเข่าลงบนพื้น แต่ทว่าไม่ทันที่เขาของเธอจะแตะพื้นนั้น ชายหนุ่มกลับคว้าตัวของเธอ จนกระทั่งเธอตกลงมาในน้ำด้วยกัน โอ๊ย คุณ ฉันเปียกหมดแล้วเห็นไหม เธอเงยหน้ามองเขา ใบหน้าของเธอตอนนี้เปียกชุ่มไปด้วยหยดน้ำ เสียงโวยวายนั้นก่อนที่เธอจะปาดเอาน้ำออกจากดวงตา ยามนี้ใบหน้านั้นกลับดูสวยงามหมดจด ใบหน้ายามไร้เครื่องประทินผิวใดๆ มันช่างดูขาวผ่องใส ราวกับผิวของเด็กน้อยก็ไม่ปาน ชายหนุ่มจ้องมองใบหน้าที่แสนงดงามนั้น เขายิ้มน้อยๆ ก็จะอาบน้ำจะไม่ให้เปียกได้ยังไง ไปถูหลังสิ เสียงเขาว่า เมื่อตอนนี้ร่างกายของเธอที่ทาบทับอยู่บนตัวของเขา อยู่ในอ่างจากุซซี่ขนาดใหญ่ คำพูดนั้นทำให้หญิงสาวค่อยๆขยับไปด้านหลัง แต่ก็พบว่าตอนนี้เขากำลังล่อนจ้อนอยู่ หญิงสาวใบหน้าแดงระเรื่อด้วยความอับอาย ความรู้สึกประหม่าที่เกิดขึ้น มือที่สั่นเทานั้น มันส่งผลกับชายหนุ่มเป็นอย่างมาก บัดนี้ในกายของอักเหมราชก็ร้อนรุ่ม ดังมีไฟรุมสุมอยู่ ชายหนุ่มค่อยๆหันมาทางหญิงสาว ทำให้เธอถึงกับอึ้งไป ดวงตากลมโตนั้นเบิกกว้างจ้องมองเขา จะเอาอะไรเหรอคะ เธอถามเขาด้วยความรู้สึกหวาดกลัว ชายหนุ่มกลับค่อยๆเอื้อมมือ มาจับท้ายทอยของหญิงสาว แล้วดึงรั้งใบหน้าของเธอเข้ามาหา ทำให้ยามนี้เธอรู้แล้วว่ากำลังจะเกิดอะไร หญิงสาวรีบใช้มือยันหน้าอกเปลือยเปล่าของเขานั้นออก อย่าอย่านะ แล้วไม่ทันที่เธอจะได้พูดสิ่งใดต่อ ริมฝีปากหนาก็ประกบลงมา เขาบดเบียดริมฝีปากกับเธอ อย่างรุ่มร้อน หญิงสาวพยายามดิ้นหนี ชายหนุ่มกลับใช้มืออีกข้างที่ยังว่างอยู่ โอบรัดร่างบางของเธอเอาไว้